อ่าต่อมาประการที่สองลูกๆนักเรียนดูตรงนี้ครับอันไหนถูกอันไหนผิด ผมก็มาถามนักเรียนนะ อันแรกครับ ประโยคแรกเลยใช่ไหมทเวปิตตานิแปลว่าอะไรครับเนี่ย ดีทั้งหลายสองดีมันคืออะไรอะ อารมณ์ดีนะบอก เราเรียนเฉยดีดีคือคนจะอารมณ์ดีคือมีดีดีทั้งหลายสองคือดีที่ติดที่กับไม่ติดที่อ่าอันนี้ตามสูตรอันที่สองเริ่มมาแล้วครับทวิธานิปิตตานิมันมีไหมครับทวิธานิเนี่ย อ่าไม่มีอ่าผมกาให้เลยอันนี้มี อันที่สองไม่มีอันที่สามทุวิธานิปิตานิมีไหม เอามี ทุพพิธานิปิตานิมีไหม มีหรือได้ก็ได้กันเนาะทุพพิทางปิตังเหรอครับ ได้โอเค งั้นแสดงว่าไอ้ที่ไม่ได้คืออะไร ทวิธานิปิตานิตัวนี้ทุวิเนี่ยก็คือตรงนี้แหละครับ ก็คือแค่แปลงว่าเป็นผ้าแล้วก็ซ้อนผ้าเข้ามาแปลง มันก็คือตัวเดียวกันแต่มันเป็นเอกากับพหุแห่สามตัวข้างล่าง นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้เด็ดขาดแต่ก็มีนักเรียนแต่งมาอยู่นะทวิธาเอามาลองวินิจฉัยดูด้วยกัน ทวิธาเนี่ยมันมาจาก ธาโสปัจจัยในวิภาคตัทธิตแปลว่าโดยส่วนแปลว่าโดยความจำแนก ทวีหิวิภาเคหิเท่ากับทวิธา แปลว่าโดยส่วนสองชื่อว่าโดยส่วนสอง ถ้าเข้ากับนามปเทหิวิภาเคหิปัทโสแปลว่าโดยจำแนกบทหรือโดยบทหรือสุเตนะวิภาเคนะสุตโสโดยจำแนกสูตรโดยสูตร ทีนี้ก็เลยมาบอกว่าถ้าลงทามันแปลว่าโดยทั้งสองทานะหลวงพ่อนะต้องใส่กับ ตัวเลข ส่วนโสต้องต้องใส่เข้ากับนามเสมอนะครับแล้วก็จะแปลว่าโดยแจกด้วยวิภัตติทั้งเจ็ดไม่ได้มันก็เหมือนตติยาวิภัตติโดยโดยโดย โดยส่วนโดยส่วนโดยจำแนกถ้าแปลว่าโดยส่วนก็เข้ากับนามก็คือทาถ้าโดยจำแนกนะครับก็เข้ากับนามก็คือใส่โส เช่นปัทโส สุตโส ถ้าเป็นตัวเลขก็ทวิโสทวิธามันจะไม่มีทวิโสเนาะเท่าที่สังเกตหรือเอาตามหลักเลยอาจจะมีหรือไม่มีก็เอาตามหลักไวยากรณ์พื้นฐานของเรา นี่ พูดถึงตัวนี้นะสรุปก็คือ เท่าตัวนี้ได้ตัวนี้ไม่ได้นะครับไม่มี แต่นิยมถ้าเป็นไอ้วิทางแปลว่าแปลว่าวิธีแปลว่าอย่างเนี่ยก็ก็นิยมใส่เอกานะ เอา นักเรียนก็อาจจะหลีกเลี่ยงบทตั้งไม่มั่นใจไงบทตั้งเป็นปิดตังไงก็อยากจะเป็นปิดตังด้วยนะครับแต่มันก็มีตัวขยายอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับเวลาแบ่งเป็นสองจำแนกเป็นอย่างละอันเนี่ยก็ว่าดีมีกี่อย่างมีสองก็จำแนกก็ไม่ถือว่าผิดรูปแบบของของตัวตัวตั้งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็มาลองอีกครั้งหนึ่งทีนี้ตั้งวันนี้ผมให้กำลังใจนักเรียนดูนะแล้วก็ย้ำๆไปเรื่อยๆบทตั้งเป็นยังไงบทตั้ง สำคัญนะหลวงพ่อหลวงพ่อสมชัยเหมือนกันเนาะทุกรูปด้วยนะครับบทตั้งเข้ามาในรูปแบบไหนก็ควรจะแก้เป็นแบบนั้นเช่นเข้ามาด้วยตาปัจจัย เราก็ต้องแก้ด้วยตาปัจจัยแต่ละคนแต่ละใช้ศัพท์ให้มันต่างกันเพราะคำว่าแก้เนี่ยมันมีอยู่สองอย่างหลักๆนะครับก็คือแก้ศัพท์ กับแก้ความหมายนะครับแก้ศัพท์ก็คือศัพท์นั้นมันไม่ชัดเจน ก็มาแก้อธิบายเรียกว่าวิเคราะห์อย่างนี้ครับ เช่นกเรยาถะแก้มาเป็นกเรยะอย่างเงี้ยเป็นเอถะมาเป็นกเรยะนะ ส่วนแก้ความหมายอธิบายขยายความเราจะแต่งอธิบายเพิ่มเติมอย่างเช่นภิกขุสังโฆหรือสาวกสังโฆ จริงๆเขาเข้าใจนะแล้วก็มาอธิบายว่าเป็น สาวกสมุหูเงี้ยแปลว่าประชุมหมู่หมู่สาวกอะไรก็ว่าไปอ่ะมาลองดูครับ ไม่ใช่ว่าเขาแก้มาเป็น เขาเขาบทตั้งเป็นตวาปัจจัยเช่นอาภุชิตวาคูเข้าอะไรเงี้ยไปก็เลยไปแต่งเป็นอชัตตนีอันนี้ผิดเขาเรียกว่าผิดร้ายแรงในลักษณะของภูมิ อ่าตั้งยังไงก็แก้อย่างนั้นอันนี้คือข้อสองนะครับที่ที่ชื่นชอบจริงๆมันมียาวกว่านั้นนักเรียนก็ดูอยู่แล้วนะครับแต่เอามาเป็นตัวอย่างในการเขียนเป็นแพทเทิร์นนะครับ เนาะ ไว้กำลังใจนะครับ